พระอาจารย์นะ
คือองค์นั่นเลยองค์แรก
นะ องค์แรกอันนี้เป็นเนื้ออะไรพระอาจารย์
เนื้อเรซิน
เรซินนะ โอ้แล้วทำไมยังเหนียวอยู่เลยพระอาจารย์
จากไฟฟ้า ก็ปิดทองไง
อ๋อปิดทองเหรอ
จากที่เอ่อทาเอ่อทากระบีนิยมปิดทองก็อะไรครับ
อ๋อนะองค์นี้นะก็น่าน่าจะเหมือนเนาะ
เหมือนมากเลย
เหมือนมากเลยนะครับนี่หลวงปู่สวงหลวงปู่สวงมีกี่องค์ฮะ
ครับ นี่องค์ที่หล่อเพิ่มขึ้นมาใหม่
อ๋ออันนี้เป็นโลหะ
ครับผม
นะฮะนะอันนี้เป็นโลหะ นะที่นี่ต้องบอกว่าเราได้เพราะบารมีหลวงปู่สวง
เจริญพร
เพราะว่าพระอาจารย์ก็ไปขอบารมีท่าน
เจริญพร
เพื่อมาสร้างโบสถ์นะครับนะแล้วก็นะส่วนที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่วัดที่พระอาจารย์บอกก็คือพระประธาน
จากหลวงพ่อใหญ่เลย
หลวงพ่อใหญ่นะองค์นี้องค์นี้เนี่ยถ้าพูดถึงอายุ นะเก่าประมาณไหนอะพระอาจารย์
ก็ประมาณ ยี่สิบกว่าปีโยม
ยี่สิบกว่าปีนะ
ประมาณยี่สิบห้ายี่สิบห้าปี
อันนี้เป็นปางประทานพรนะ
เจริญพร
นะเอ่อส่วนใหญ่ก็มาขอกันนะเรื่องความสำเร็จนะฮะนี่นะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกเดี๋ยวพระอาจารย์จะพานะพาชมนะฮะนะวัดหัวลังนะอยู่ที่ กาญจนบุรีนะตอนนี้พระอาจารย์กำลังทำนะทำพระ อยู่นะครับนะทำอยู่ นะตรงนี้เหรอฮะพระอาจารย์ไอ้ไข่นะ
ก็
เนี่ย
ตรงนี้เป็นไอ้ไข่
นะไอ้ไข่แล้วก็
เด็กวัดหัวหลัง
เด็กเด็กวัดหัวลัง
จาก
นะแล้วตรงนี้นี่เอ่อแม่อะไรอ่ะ
แม่นางกระซิบ
นะ
แม่นางกระซิบ
แม่นางกระซิบ
จาก
โอ้โหนะชื่อชื่อดีเหมือนกันนะแม่นางกระซิบนะครับแล้วก็นะไอ้ไข่เด็กวัดหัวลัง
เจริญพร
นะที่มาขอพรกันได้นะแล้วอันนี้ก็จะเป็น นะ
เทพทันใจ
เทพทันใจนะครับแล้วก็หมอชีวก
พ่อปู่ชีวกเจริญพร
โกมารพัฒน์นะก็อันนี้ก็ได้ได้ครบนะ
ครบหมดเลย
นะถ้าจะขอเรื่องสุขภาพก็ขอกับหมอชีวก
เจริญพร
นะขอเรื่องโชคเรื่องลาภนะก็เทพทันใจ
เทพทันใจแม่แม่นางแม่นางกระซิบ
นะทันใจแล้วแม่นางกระซิบ
เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วก็ไอ้ไข่นะจุดนี้เนี่ย
ใครที่ใครจะขายที่ดินหรืออะไรก็ขอแม่นางกระซิบเลยกระซิบข้างหู
กระซิบข้างหู
เจริญพร
โอ้ขายที่ดินได้นะแต่แล้วถ้าไม่มีที่ดินจะขายอะฮะก็จะกระซิบว่าอะไรดีฮะ
ก็ ขอให้
นะ
มีโชคมีลาภ
โอ้ขอให้มีโชคมีลาภนะ
ขอ ขอให้รายการ Kampeenews ดังทุกเทป
โอ้ขอให้รายการ Kampeenews ดังทุกเทปนะนี่ นะแม่แม่พายกระซิบแม่นางกระซิบ
แม่นางกระซิบ เจริญพร
นะแล้วนี่ที่ ที่เป็นชุดทหารนี่หมายถึงอะไรอะฮะเขา
อ๋อเขามาเขามาแก้บน
เขามาแก้บนเขาประสบความสำเร็จจากการขอไอ้ไข่
ไอ้ไข่ เจริญพร
เด็กวัดหัวลัง
ที่จริงมีเยอะกว่านี้อาตมาภาพเอ่อเด็กคนไหนมาอาตมาภาพก็ให้ไป
ให้ไป
บริจาคไป
อ๋อนี่ฮะนะแล้วเขาเอ่อเขาบนแล้วเขาได้เนี่ยมีจุดประทัดไหม
เจริญพร ก็ที่นี่เมื่อก่อนมีแต่ตอนนี้ไม่ให้จุด เพราะว่าเอ่อไม่มีใครเก็บกวาด นะเวลาโยมจุดประทัดไปแล้วปุ๊บ
อ๋อ อืม
พระก็ต้องมาตามเก็บตามกวาดบางทีพระลืมบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
ประทัดก็ปลิวเข้าทุ่งนาบ้างอะไรบ้างโยมก็จะมาบอกว่า
ปิว เออมันก็ อ๋อก็เลยก็เลยว่าไม่ต้องจุด
ไม่ต้องจุดก็เอามาวางไว้เฉยๆอ่าเดี๋ยวทางวัดไปไปเผาเองไปไปจุดเองเจริญพร
นะก็ วางไว้เฉยๆได้ อ๋อไปจุดเอง อ๋อนี่ตรงนี้ฮะตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะมาดูนะ หอระฆัง นะหอระฆังนี้มีมานานแล้วใช่ไหมครับ
ก็ก่อนที่อาตมาภาพจะมาอยู่
ก่อนที่จะมาอยู่นะครับก็มีหอระฆัง
อ่าน่าจะประมาณสิบห้าปี
มันจำเป็นไหมพระอาจารย์ถ้าเป็นยุคปัจจุบันหอกองหอระฆัง
ก็ในในยุคปัจจุบันก็ก็ถือว่าจำเป็นนะเพราะว่าเราต้องเอ่อยึดถือหลักประเพณีจารีตประเพณีครั้งโบราณกาล
อ๋อ
นะก็คือสมัยนี้อ่าถ้าวัดไหนไม่มีหอระฆัง
อ๋อ
อ่าไม่มีตีกลองตีระฆังก็ถือว่าเอ่อ จารีตประเพณีครั้งโบราณกาลก็จะหายไป
หายไป
อ่า
แล้วเรายังมียังตีอยู่ไหมหรือว่าเรา
ตีอยู่ตีอยู่
ตีอยู่แล้วตีช่วงไหนบ้าง
อ่า ก็คืออ่าช่วงเช้าอ่าตอนตีสี่
ตีสี่เราตี
อ่าแล้วก็
ตี
ตีตีระฆังอ่าแล้วก็ย่ำค่ำ
ระฆัง ยามค่ำ
ก็คือตอนห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
อ่าก็คือตีตีกลองย่ำค่ำ
ตีกลอง ยามค่ำ
ตีทั้งกลองทั้งระฆัง
ทั้งกลองทั้งระฆัง
อ่าเพื่อที่จะบอกให้ชาวไร่ชาวนาที่ไม่มีนาฬิกาเขารู้ว่าเออตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วนะอ่าให้กลับมาทำกับข้าวกับปลาที่บ้าน
อ่า อ่า อ๋อ อ๋อเวลานี้เราเรากำหนดไหมว่าเวลาไหนที่ตีอ่ะ
ก็ปกติแล้วจะเป็นช่วงหกโมงโยม
หกโมง
อ่าแต่บางทีอ่าที่นี่จะตีห้าโมงครึ่งเพราะเพราะหกโมงจะต้องทำวัด
ห้าโมงครึ่ง อ๋อแล้วคนตีเป็นพระหรือ
อ่าเป็นเป็นพระ
เป็นพระนี่ฮะ
อ่าเจริญพร
นะแสดงว่าต้องใช้สองรูปตีระฆังด้วยตีกลองด้วย
สองรูป
สองรูปนะฮะ
<laughs> จ้ะจ้ะ
เราที่เราที่นี่เรามีพระอยู่ทั้งหมดห้ารูป
เจริญพร
ห้ารูปนะก็มาตีแล้วถ้าเกิดพระไม่อยู่นะสมภารเจ้าวัดจะต้องตีเองไหมฮะ
ก็สมภารกับลูกศิษย์
สมภารกับลูกศิษย์ช่วยกันตี
เจริญพร ช่วยกันตี
<laughs> นะฮะนี่โอ้แล้วที่นี่มีต้นไม้ใหญ่ๆนี่พระอาจารย์ปลูกเองหรือว่า
ก็คือครั้งสมัยก่อนตรงนี้เป็นป่าช้าเนาะโยมเนาะ
เป็นป่าช้า
อ่าแล้วทีนี้เขา ไถทำทำไร่ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า
มีโยมอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ชื่อว่าโยมปัญญา
ครับ
แกชอบปลูกต้นไม้มาก แกก็เลยเอานำต้นไม้จากสถานที่ต่างๆมาปลูก
อ๋อ มาปลูก โอ้
จ้ะ
ก็เลยร่มรื่นเลยนะ
เจริญพร
แล้วแล้วพระอาจารย์ได้วางแนวการปลูกไหมหรือว่าให้เขาปลูกเถอะยังไงก็ได้
คือเขาปลูกก่อนอาตมาภาพจะมา
อ๋อปลูกก่อนมาฉะนั้นเนี่ยแต่เขาก็มีระเบียบดีนะ
เจริญพร อาจจะเจริญพร
นะก็ก็จัดให้เป็นระเบียบดีเหมือนกันนะตรงไหนที่พระอาจารย์มี
ก็ตรงนี้
นี่นี่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยพระอาจารย์อันนี้เป็นพระ จะเราจะประดิษฐานไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมพระอาจารย์
เจริญพรอันนี้เป็นเป็นพระเชียงแสน
อันนี้เป็น พระเชียงแสน
สิงห์สิงห์หนึ่ง
สิงห์หนึ่ง
เจริญพร
ปางประธานพรนะตรงนี้นะครับเรากำลังจะลงสีใช่ไหมเป็นปูน
เจริญพร คือ สมัยก่อนตอนที่ดำริสร้างมาประมาณสัก
อืม
เจ็ดแปดปีแล้วอ่ะ
ครับนะครับ
ก็คือว่า
นะ
ปูนยังไม่แห้ง
ครับนะเดี๋ยว
เราทาสี
เราทาสีนะพระอาจารย์เดินมาตรงนี้
สีสีก็เลยร่อนสีก็เลยร่อน
ครับสีได้ร่อนนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเก็บสีอยู่นะฮะ
เจริญพร เจริญพร
อ่าแล้วเดี๋ยว นะ ตรงไหนเป็น <laughs> โอ้โหฝนตก <laughs> นะจะให้พระอาจารย์พาชมหน่อยฝนตกซะแล้ว นะฝนตกซะแล้ว นะ
เดี๋ยวผมเอาลงให้ก่อน
อ่ะฮะ
ได้ได้ได้ผมผมผมลงอยู่
มีไหม นะต้องต้องใช้สองคันมั้งฮะ
อ่าเดี๋ยว
นะ นะ โอ้บรรยากาศดีเลยนะพระอาจารย์
เจริญพร
นะมาชมวัดแล้วก็มีนะมีฝนตกลงมาด้วยนะครับตอนนี้นะก็นะอยู่ที่กาญจนบุรีตรงนี้เนี่ยพระอาจารย์บอกว่าติด ติดนาหมดเลยนะ
นาทั้งทั้งสี่ด้านเลย
โอ้ฮะนะ
อันนี้ตรงกลาง
ตรงนี้อยู่ตรงกลาง
เจริญพรตรงนี้ตรงกลาง
เท่ากับเป็นไข่แดงเลยนะพระอาจารย์นะ
ขอเจริญพร
ล้อมรอบเลยโอ้โห
ล้อมรอบ
นะแล้วหมู่บ้านเนี่ยสักกี่หมู่บ้านฮะตรงนี้
ตามสิทธิ์แล้วจริงประมาณสักร้อยสี่สิบหลังคาเรือน
ร้อยสี่สิบหลังคาเรือน
แต่ว่าอยู่อยู่จริงไม่ถึงร้อย
อ๋อฮะฮะ
จะเป็นบ้านร้างบ้างบ้านที่มีคนอยู่บ้าง
อ๋อ ครับครับนะเดี๋ยวตามพระอาจารย์ไปดูนะครับวันนี้เราได้บรรยากาศดีนะนะได้ได้บรรยากาศชมวัดด้วย
ก็คือ ตรงนี้พระ
มีฝนอ๋อนี่นี่ท้าวเวส
ท้าว ท้าวเวสสุวรรณก็คือ องค์เนี้ยประมาณแปดเก้าปีแล้วแหละ
ครับ
นะก็คือใครที่มาอาบน้ำมนต์ที่นี่ก็จะต้องมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ ท้าวเวสสุวรรณ
ตรงนี้ก่อนนะครับ
อ๋อเรามีสององค์นะ
สี่องค์
สี่องค์เหรอฮะ
เพราะว่าที่จริงมีอยู่สี่องค์แต่เมื่อเมื่อเมื่องานปี
อ๋อ
จัดงานปีไปก็เลยเอาไปไว้หน้าโบสถ์สององค์
ไว้หน้าโบสถ์สององค์อันนี้เป็นกายเขียวกับกายแดง
เจริญพร เจริญพร
นะฮะนี่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้นะครับเราเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้น
แล้วก็ตรงนี้
นะฮะอันนี้เป็นอะไรฮะ
พระพิราบเลย
นี่เรือ
อ่านี่ที่ตักบาตร
อ๋อที่ตักบาตรฮะนะตรงนี้เป็นที่ตักบาตรนะครับนะตักบาตรตอนไหนครับพระอาจารย์
ตอนมาทำบุญ
วันทำบุญ
ในในในวันพระแล้วก็เทศกาลต่างๆ
เราทำไมต้องทำเป็นหงส์
ก็ เหมือนกับว่าเออ ที่นี่ที่นี่เมื่อก่อนเป็นรางน้ำเก่าสมัยครั้งโบราณ
โอ้ อ่ะฮะ
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเป็นรางรางน้ำเก่า
ครับ
เออรางน้ำที่จะไปเชื่อมกับลำน้ำทวน
อ่ะฮะ
แต่ว่าได้ถูกตัดขาดลงเมื่อการเวลาเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อ
แล้วก็เลยสร้างจำลองเป็นสุวรรณหงส์
อ๋อ อ๋อสุพรรณหงส์นะฮะ เอานะฮะสุพรรณหงส์ตรงนี้เป็นพระพิราบ
เจริญพรก็ พระพิราบนี่ดำริมาด้วยว่าเออ
โอ้เป็นหงส์ ครับ
อาตมาภาพเนี่ย อาจจะเด่น เอ่อพูดกันภาษาชาวบ้านอ่ะเด่นในเรื่องของไล่ผี
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาคนไม่สบายมา
อ๋อ
ป่วยไม่รู้สาเหตุ
ครับ
อาตมาภาพจะสามารถจะแก้ไข หรือว่าจะช่วยบรรเทาอาการของเขา ทีนี้เขาก็เลยว่าเออพระอาจารย์มีองค์พระพิราบหรือเปล่าบอกอาตมาไม่รู้แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
เวลาอาตมานั่งอาตมาจะนั่งขัดขัดแบบเนี้ย
อ๋อแบบนี้
แบบนี้เลย
โอ
ก็โยมก็เลยบอกว่าอ่า
้
อาจารย์ลองดูเวลาอาจารย์นั่งสิ
อืม
อาจารย์จะนั่งท่านี้ตลอดแต่มันก็จริง
อ๋อ
เป็นจริงอย่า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 งที่เขาอ่าก็เลย
อ๋อ อย่างนี้เลย ก็เหมือนกับว่าเรามีพระพิราบ
เจริญพร
อืมฮะ นี่ นะ ก็ โอ้โหนี่เราอยู่อยู่กลางทุ่งไร่ท้องไร่ท้องนาเนี่ยโอ้ทำได้ดีนะน่าพัฒนาไปได้เยอะเลยนะครับนะมี
เจริญพร
นะมีองค์องค์นี้องค์เก่า
องค์เก่าองค์เก่าชาวบ้านบริจาค
บริจาคแล้วแล้วใช้ประโยชน์ไหมฮะพระอาจารย์
เอ่อจะเอามาทำอาณาเขตโยมแต่ต่อไปจะทาสีวาดรูป
อ๋อเราทำอาณาเขตแล้วแล้วใส่น้ำอะไรอยู่ไหมฮะต้องใส่ไหม
ไม่ต้องอะโยมก็คือ
ไม่ต้อง เราปิดเลยนะฮะ
ไม่ได้ปิด
ไม่ไม่ได้ใส่น้ำ
ไม่ได้ปิด
อ๋อไม่ได้ปิดเหรอเอาไว้อย่างเงี้ยฝนตกมาก็ลงไป
จ้ะ เจริญพร
อ๋อแล้วตรงนั้นอะไรฮะเจดีย์เหรอ
ก็ สมัยก่อน
อืม
เอ่อตรงนี้เป็นเป็นสถานที่ เอ่อเคลื่อนทัพเพื่อจะไปยุทธหัตถีแดนคีรี
อ๋อ อ๋อ
นี่ครูบาอาจารย์บอกว่าที่เนี่ยวิญญาณเยอะ
ครับ อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่เขาฝังไว้ก็ดีวิญญาณพม่า
อ่าฮะ ครับ
ครั้งสมัยพระนเรศวรก็ดี
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่าลองทำที่ให้เขาอยู่ เขาจะได้ไม่ต้องกวนเรา
อ๋อ ทำที่เขาอยู่แบบเนี้ยนะฮะ
แบบนี้เลยเจดีย์อย่างนี้เลย
อ๋ออันนี้เจดีย์ก็ทำที่เขาอยู่
อ่า ก็คือเขาได้ไม่ต้องกวนเราโยม
อ๋อ เขาได้ไม่ต้องกวนเรา
อ่าก็คือเหมือนว่าเออเราจะทำอะไรก็มันก็จะราบรื่นเราเราสร้างที่อยู่ให้เขาเราก็จะ
ราบรื่น อ๋อ
มั่นคงในในวัดนี้
อ๋อ
ในสถานที่แห่งนี้ด้วย
อ๋อแต่ตอนนี้ยังทำไม่ไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
ก็คืออาตมาภาพอ่า มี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 ความประสงค์ให้เป็นอย่างนี้เพราะว่าให้มันเก่า
อ๋ออันนี้เป็นความประสงค์ของเราคือไม่ทำให้เสร็จ
<laughs> ใช่ใช่ เอาทำให้เสร็จ
อยากให้เป็นอย่างนี้
อ่า
อ๋อ เออนะฮะก็ดีเนาะ
อยากอยากอยากให้เก่า
อ๋ออยากให้เก่าก็
อยากให้ดูเก่าอยากให้ดูโบราณ
ดูโบราณ
อ่า
ก็เลยทำเป็นอย่างนี้
เจริญพร
โอ้ <laughs> อันนี้ตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจ
นะโอ้อันนี้ที่พระอาจารย์บอกว่าจะต้องทำต่อพระอาจารย์จะทำต่อตรงไหนเนี่ยโบสถ์นี่
ก็คือเดี๋ยวพาคุณโยมอาจารย์เข้าไปดูนะ
อือฮึ ครับ อ่ะโอ้นี่แต่ว่าตัวนะโครงร่างในโบสถ์เองเนี่ยเสร็จแล้ว
ก็ ก็คืออันนี้ ยังยังยังไม่สมบูรณ์เลยสักที่
ยังไม่สมบูรณ์
ก็คือโยมโยมจะดูด้านนี้ด้านเดียวก็ก็เหมือนเป็นกุศโลบายเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ว่าว่าดูดูคนด้านเดียว
ดูคนด้านเดียว
ว่าคนนี้ดี
อ่าฮะ
คนนี้สวย
อ่าฮะแต่ต้องดูให้รอบ
มันไม่จำเป็นว่าคนนี้รูปร่างดีหน้าตาดีจะจะจะต้องสวยไปทั้งหมด
อ่า อ๋อ
จิตใจจะจะไม่โหดร้ายหรืออะไรไม่เกี่ยวนะ
อ่าฮะ
เมื่อโยมดูอย่างนี้ว่าโอ้
ให้ดูดูอย่างนี้ไปก่อน
คนนี้ดีคนนี้สวย
อ่าฮะ
อ่ามองแล้วน่าเชื่อถือ
อ่าฮะ
มองแล้วมองแล้ว มันอ่า น่าคบค้าสมาคมด้วย
ครับ
นะแต่แต่โยมมาดูด้านข้าง
อ๋อ
ด้านข้างจะจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลย
อ๋อ
นะจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยก็คือ
อันนี้เราเราเรียกว่าเราฉาบหน้าไว้ <laughs> ฉาบหน้าไว้
ใช่ นะ จะจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยโยม
คือ คือพระพระอาจารย์พยายามจะเก็บเป็นด้านๆไปใช่ไหมเอาด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อน
ถูกต้อง ถูกต้องเจริญเจริญพรโยมจริงๆใช่เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกสองวัน
อ๋อแล้วด้านด้านอื่นก็ค่อยว่ากันไป อืม อ่าฮะ
อาตมาภาพจะให้ช่างเนี่ยไล่ไป
อ๋อ
ไล่จากจากตรงนี้ไปไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าฮะ
อ่าก็คือเดี๋ยวงานกฐินก็ก็จะ ด้านข้างกับด้านหน้าทั้งหมดจะเสร็จหมดแล้ว
โอ้
ยกเว้นด้านหลังซึ่งมันทำไม่ได้เพราะเพราะมันงานอีกเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
งานอีกเยอะแล้วพระอาจารย์ออกแบบเองหรือว่ามีคนออกแบบให้
จะพา สถาปนิก
โอ้พระอาจารย์นึกเองนะ
ครับเจริญพร
อ้าวแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยเป็นประตูหน้าต่างอย่างนี้คืออะไรอะฮะเจดีย์เหรอ
คือเดิมทีแล้วเนี่ยก็คือตรงนี้อยู่ที่ตำบลดอนเจดีย์
อ๋อ
นะก็คือแล้วก็
อ่ะ
ช่างคนเก่าที่เขาทำไว้เนี่ยเขาทำทรงเจดีย์แล้วก็วัดเราก็เหมือนกับตำบลดอนเจดีย์มีเจดีย์ของพม่าเก่าอะไรเก่า
อ่า อ่า
เราเลยเนรมิตทั้งซุ้มประตูซุ้มหน้าต่างเป็นทรงเจดีย์หมดเลยเพื่อให้มันมันสอดคล้องเข้าหากัน
ตรงเจดีย์หมด โอ้นะฮะ
อันนี้รอรอรอเดี๋ยวเราทาสีอย่างเดียวยัง
รอเหลือทาสี
อ่าอย่างอื่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
เสร็จสับแล้วโอ้
อาจารย์มาแล้วพูดว่าไปกินเลยอะเพราะว่า
อืม
ซึ่งใจก็ขึ้น
นะด้านหลัง
อันนี้คือจะหนักหน่อยโยม
โอ้น่าจะหนักอยู่ฮะ
อ่านี่หนักหน่อยนะ
<laughs> เพราะว่ายังยังไม่พร้อมเลยตรงนี้
เจริญพร
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้หนักหน่อย
อ่าฮะ
ก็คือคือหนักเลยแหละนะใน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 ความคิดของอาตมาคือคือหนักเลยแหละ
อ๋อ ครับ หนักเลยโอ้หนักจริงๆฮะไอ้นี่น่าจะใช้อีกหลายอีกหลายเงินเลย
จ้ะ หนึ่งล้านบาท
โอ้หนักจริงๆอ่ะเพราะว่าโอ้นี่พระอาจารย์ไล่ด้านหน้าเลยนะ
เจริญพรเนี่ยนี่คือคือ
ใครมาเห็นก็บอกว่าเสร็จแล้วนะ
เจริญพรคือเป็นความวัตถุประสงค์ของเราที่เราจะต้องเก็บ
โอ้ เก็บ
เก็บไล่เก็บไป
โอ
จะได้ไม่ต้องไล่ซ้ำอีก
้ โอ
นะคือเก็บไปทีละหน้าละหน้า
้ เก็บไปทีละหน้า
ก็คือปิดท้ายก็คือข้างหลังโบสถ์ก็คือจบเลย
โอ้ด้านหลังโบสถ์
แต่อันนี้ใช้งบประมาณหนึ่งล้านบาท
นะ โอ้เพราะความจริงเนี่ยถ้าเขาทำการก่อสร้างเนี่ยเขาก็ต้องให้เสร็จแล้วถึงจะมาลงสีเก็บสีใช่ไหมพระอาจารย์นะ
เจริญพรเจริญพร
แต่พระอาจารย์นี่ทำแล้วก็เก็บสีไป
ไล่มาเลย
ไล่มาเลย
เจริญพร
โอ้ไอ้นี่มันโดดโดดหรือเปล่าพระอาจารย์
ไม่โดดระโยมก็คือว่าเราเราเสร็จข้างหน้าก่อน
อ่า
แล้วก็ทำไล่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 มาก่อน
ๆอ๋ออ่า
นะแล้วก็คืออะไรที่ไม่เสร็จก็คือเอาไว้อย่างนี้แหละ
เอาไว้นี่แหละโอ้ฮะฮะก็นี่ก็ต้อง
นี่นะคือคือสาเหตุที่เราต้องทำพระปิตาขึ้นมาคือคือตรงนี้มันหนักจริงๆ
หนักจริงๆนะเราก็ต้องหาทุน
หนักจริงๆเจริญพร
นะเป็นเป็นแต่ละแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปนะฮะ
เจริญพร เนี่ยตรงตรงตรงนี้หนักหนักหนักจริงๆ
อ๋อ
นะ
ฮะ
ส่วนอ่าส่วนตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวถึงวาระถึงเวลามันก็มันมันมันมี
อืม
มันมีวาระของมันอยู่แล้วส่วนส่วนด้านข้างเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าช่างแค่ทำไม่ทัน นะแต่คือคือสิ่งที่เรากังวลที่สุดห่วงที่สุดก็คือด้านหลัง
อ๋อ ฮะ อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งเรายังไม่มีทุน
ครับ
เอ่อสองก็คือเราไม่สามารถจะเดินต่อไปได้
ครับ
นะเพราะว่าเอ่อเรายังไม่มีปัจจัยในส่วนนี้นะครับเมื่อเดี๋ยวไม่ต้องเก็บปล่อยไว้ก่อน
ก็ก็ต้องทำทำอย่างนี้ไปก่อน
จากเจริญพร
นะตรงนี้อะไรอ่ะพระอาจารย์
ก็คืออันนี้ อ่าเป็นอันนี้หลวงหลวงหลวงพ่อทันใจคือ
ครับ
อาตมาภาพจากปฏิบัติธรรมก็จะมาสวดมนต์ตรงนี้นี่ก็คือลานธรรม
อ๋อลานทำ
อ่าก็นี่คือศาลาปฏิบัติธรรม
กำลังจะทำ
เจริญพร
กำลังจะทำให้แล้วเสร็จ
จ้ะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะจะจะครอบครอบหลังคาครอบโดมให้
นะก็ต้อง อืม
ให้ชนกัน
อ๋อ
เพราะว่าเป็นลานปฏิบัติธรรมศาลาปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ อืม
คือเวลาสวดมนต์ก็จะมาสวดมนต์ตรงลานนี้
ครับ
เวลาพักก็พัก ในศาลา
โอ้
ประมาณนี้
ผมอยู่กับนะอยู่กับพระอาจารย์นะที่วัดหัวรังนะอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีนะครับวันนี้เราก็ได้ข้อมูลข่าวสารนะครบถ้วนพอสมควรนะครับนะท้ายนี้นะกราบนนมัสการขอพรพระอาจารย์ให้แฟนรายการหน่อยครับ
ก็ขอเจริญพรเนาะในช่วงท้ายของรายการ ของ Kampeenews ในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติขอให้ทุกท่านจงโชคดีไร้โรคไร้ภัยแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ มีอุปสรรคก็ขอให้ปราศจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็หวังสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแก่โยมทั้งหลายด้วยเถิดเจริญพร